สวัสดีครับวันนี้ส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับผมคันข้างหลังนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับผม ครับผมคันนี้นะครับผมเป็นตัว Ativ Sport นะครับผม ราคา 599,000 บาทนะครับผม ราคาเท่ากันทุกสีนะครับก็นี่เลยครับในส่วนตัวด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับในส่วนตัวด้านข้างก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กเลยนะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่งจากโรงงานนะครับผมก็จะมีตัวนี้ด้านข้างนะครับผมสองข้างให้นะครับแล้วก็ในส่วนตัวชุดแต่ง ด้านหลังนะครับผม ด้านท้ายก็จะแบบนี้เลยนะครับผม สวยงามนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนตัวด้านในกันบ้างนะครับ ในส่วนตัวด้านในนะครับผม เบาะข้างหลังนะครับก็จะเป็นเบาะหนังกึ่งผ้านะครับผมของโซนตัวนี้นะครับของตรงกลางนี้จะเป็นผ้าอยู่นะครับผมเหมือนกันนะครับของตรงนี้แล้วก็พยายามปูพื้นนะครับปูให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นรถที่จะปล่อยวันนี้นะครับ ด้านข้างนะครับแผงข้างประตู ก็มาพร้อมระบบปรับกระจกไฟฟ้านะครับผมก็ปรับพับไฟฟ้าปรับทิศทางนะครับผม เบาะนะครับผมฝั่ง ผู้ขับขี่นะครับเบาะหนังนะครับปรับสูงต่ำได้นะครับ หน้าจอนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับหน้าจอตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับผมพร้อมกับApple CarPlay Android Auto ได้นะครับผมก็เปิด Google Map ขึ้นหน้าจอได้เลย นะครับแล้วก็ในส่วนตัวแอร์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบสัมผัสนะครับกดได้เลยนะครับ ของตัวเกียร์ อัตโนมัตินะครับผม เบรกมือพร้อมกับที่ชาร์จไฟเพิ่มเติมนะครับแล้วก็หน้าจอแสดงผลนะครับของตัวนี้ก็จะแสดงผลวัดได้เลยครับว่าวิ่งตอนนี้เราวิ่งกี่กิโลลิตรนะครับผมน้ำมันที่มีในถังวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับผม นี่เลยครับ โอเคครับผม